ไอ้อุ้ยอย่างหมูยอภาษาเวียดนามอะไรวะ
เหงียนสะดองอื่น
สวัสดีครับนี่คือรายการครัวไรอ่ะ ตามชื่อคลิปของผมวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่คนขอมาเยอะมากๆให้เราสลับคาแรคเตอร์กัน
คนขอมา5 ปีแล้วนะคอนเทนต์เนี้ยใช่
จริงไม่เคยทำ
จริง ในคอมเมนต์ขอมานานมากแล้ว
ที่ไม่ทำเพราะอะไรไหมคาแรคเตอร์ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เมื่ออดีตไง
อ๋อ5 ปี อะไรคุณ
ไอ้อุ๊ดแม่งมึงจะสั่งอันนี้ไม่ได้นะอุ๊ด
ไอ้อู๊ด
อยู่ดีโทรไอ้มาเลยมาเลยมาเลยอะไรเนี่ย
ทำงานเว้ยอู๊ด
ธุระมีธุระนี้เดียวขอโทษครับคุณผู้ดูขอโทษครับคุณผู้ดู
งงไปหมดตอนนี้ร้านนี่อุ๊ดเดี๋ยวมอลชี่ไปเดี๋ยวใครไปเต็มไปหมด
แต่กูไม่ได้ทำอะไรนะกูไปยืนคุยกันเฉยๆ
ก็คุยกันเขาไปหามอลชี่เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ไปทุกที่แล้วก็ที่สำคัญก็คือติดตังค์อยู่600นะ
ใช่เขามาหาเฉย ใช่ ใช่
คลิปนี้นะติ๊กต็อกนะ
ไอ้เหี้ย
อัดไปลงนะเอาให้ถึงมอลชี่
ไม่มึงบอกให้เขาแล้ว
ไม่กูบอกว่ามึงติด
ไอ้ยืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมโอนคืนให้บอกไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรบอกงี้เอา
ไม่บอกว่าอย่างน้อยให้มึงติดหนี้กูไว้สักวันหนึ่งมึงได้มาหากูอีกรอบ
ได้ยินอันนี้กูได้ยินกูจำได้อันนี้กูจำได้
เดี๋ยวเราได้เจออีกรอบนึงนี่ยังไม่รวมนับค่าน้ำมันที่กูมาส่งมึงอีกนะ
อ๋อถ่ายงานเสร็จมาส่งแม่งด้วย
มาส่งที่ฟิวเจอร์ ตี 2แม่งนั่งกูนึกว่าเรียกแก๊ปนั่งวินแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไหนประตูน้ำ
โอ้โห นั่ง
มอไซค์ไปประตูน้ำใช่
มอไซค์จากฟิวเจอร์ประตูน้ำ มอริชี่
ไม่ซ้อม GTA เลย
แล้วระหว่างซ้อนเขาอาจจะได้คอนเทนต์อะไรของเขาไงหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่งวินไปยิ้มปุ๊บเสียงมันคนผิวปากฟีฟี
ไม่ใช่ฟัน
ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อ เอาวันนี้สลับคาแรคเตอร์กติกาคือวันนี้เราจะมาทำตำถาดกันนะครับคือเมนูเดียวเลยใช่ไหม
เมนูเดียวแต่ว่าจะทำเป็นตำไทยตำปูปลาร้าอะไรอย่างงี้
สองรส ตำไทยกับตำป่าคนละถาด
เป็นสองถาด
สองถาด
อ๋อตำไทยกับตำป่าแต่ข้อแม้คือทุกๆ2 นาทีจะมีกรรมการเป่าปี๊ดให้เรามาจับฉลากกันว่าใครได้คาแรคเตอร์เป็นใคร
เอานี่กูจะไม่ได้เป็นคนเดียวเหรอ2
ก็คือ
นาทีกูต้องเปลี่ยนเรื่อยๆ
เปลี่ยนเรื่อยๆครับเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
อ่ะกูนึกว่าแบบจับปุ๊บแล้วกูเป็นตลอดทั้งคลิป
ไม่ใช่โอ้ยอันนั้นมันก็จะง่ายเกินไป
แล้วเราจะหาพวกขี้ใครรังแคจากไหนถ้ากูเป็นสปอนอ่ะ
โอ้โห นี่ไม่รวมกับรอยยุงกัดที่เต็มหน้าเต็มตาเลยนี่
กูจะยุงจากไหนมากัดหน้าวะ
เตรียมลิฟต์เลยเดี๋ยวต้องแต้มจุดแดงๆเนี่ยที่ยุงกัด
แล้วตื่นเช้ามาแปรงฟันด้วยดิ
ทำไม
นี่ทำปากเป็นยังไงอ่ะสเปรย์อูดอ่ะ
โอ้โห
กูขอโทษกูไม่ได้เล่นเลย
จบเลยแต่ใครได้ไอ้นิ้วนี่สวยหน่อยนะ
ร้อนมึงเลย สวยหน่อย
แหลมเลยนะมึงแหลมเลยนะ
ต้องแหลมๆแล้วก็มาแบบเฮ้ยหูวิ่งเหรอ อะไรนะอย่างนี้นะแต่นี่ง่ายหน่อยปะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยากยากยาก
ทำไม
แต่โชะหนึ่งต้องคมเลย
โอ้โห
ต้องฮาเลย
จะมายืนนิ่งๆล้วงกระเป๋าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วไม่รู้ที่ล้วงอยู่สแคตไข่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเชื้อราแมวขึ้นไข่
ชอบแมวนั่งตักเอาดูกันว่า2 นาทีนี้แต่ ทั้งคลิปนี้ใครได้เป็นใครกันบ้าง
อันนี้คือการช่วยทำกันนะฮะ
ช่วยถาม
ช่วยทำหมดเลย
ตำถาดนะครับผมมาเริ่มเกมเลยไหม
เริ่มเลย
3 2 1เริ่มทำตำถาด
มันจะมีคนทำอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ
กระบอลด้วยไงกระบอล
นี่มึงจับกูไปนะแล้วก็คะแนนไปกู
ไอ้จับ
มึงไม่จับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
มึงไม่ทำอย่างนี้แต่แรก
เฮ้ยเอาปกติ
ไอ้
ยังไม่จำได้ไง
เอามา
เอาตำไทยก่อนนะ
โอ้ยแล้วบอกทำตามไทยไงนี่มันมีบิงซูนี่
ไม่ใช่ทำให้
มันเย็น
เส้นมะละกอมันกรอบ
นี่แหละมุกกูต้องงงๆเงี้ยงงๆเงี้ย
อันนี้คือยังไงตำไทยก่อน
ตำไทยก่อนใส่พริกก่อนเลย
ใส่พริกกี่เม็ด
เอากี่เม็ดเอา5ไปเลย
โอ้ยไม่เมื่อยวะเนี่ย
ทำไมอะ
หมูย่อ
เฮ้ย
ยอ
ไอ้เหี้ยพอรู้ว่าคนอื่นจะต้องเป็นคาแรคเตอร์เล่นใหญ่
โอ้ยนี่ใครมีกีตาร์บ้างมาให้กูหน่อยดิกูมีปิ๊กแล้ว
ปี๊บตามปี๊บ
พูดมากเหลือเกินเลย
ทำไมวะ
มะเขือป้อ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้นี่เขาทำโบราณ
ไอ้โอ้ทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอะไรนะ
ไม่ใช่มะเขือเทศเหรอ
เขือเทศพ่อ
ต้องแหลมนะต้องแหลม ถ้าแหลมแล้วต้องไม่ฮาด้วยถ้าฮาไม่ใช่กู
มาตำถาดน้ำต้นด้วยการตำกระเทียมกับพริกก่อนเป็นปกติ
ถูกป่ะ
เวลาเบเนี่ย
โอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เป็นเรื่องจับก่อนเลยกันกูเป็นใคร
มา
ผมคือบิ๊กกี้
โอ้
ยอยากได้ อยากได้ตัวนี้
อยู่หน้าเพื่อนด้วย
นะ
พี่จับต่อพี่จับต่อ
ให้พี่จับต่อให้พี่จับต่อ
บอก
ทั้งวันแน่วันต่อวันต่อ
เดี๋ยว ตัวแหลมตัวแหลม
แหลมแหลมแหลม
ตัวแหลม
ไอ้เดียว
เป็นอาโอ้ยต้องเล่าเรื่องแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวพี่จับเลย
ปกป้อง โอ้ยชิวชิวปกป้อง
ชิวชิวเป็นคนชิว
เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นปกป้องเหรอ
โอ้ผมว่าจับต่อผมจับต่อ
โอ้ดี
โอ้โหที่ปากเหม็นเลยกู
นะเดี๋ยวนะ2 3 1เริ่มนะ
โอเคพร้อมนะคะ2 นาทีต่อจากนี้เดี๋ยวมาสลับร่างต่อ3 2 1
เอาดิมินเอาดิมินไอ้มินทำดิมินไอ้มินอยู่ไหน
ไอ้มินอยู่นี่
มินทำเออเร็ว
อะไรบอกเลย
โอ้โหทำไทยมึงทำเป็นอยู่แล้วเพื่อน มึงทำเลย เออทำดิเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้มาเดี๋ยวนี้ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มะนาวไงมาเดี๋ยวนี้
โอ้
ยเหมือน
สบอนบอกมาสบอนอะไร
อ๋อไอ้อาร์มไม่ช่วยกูเล่นเลยวะไอ้อาร์มเอาหน่อย
กูขำมุกไอ้ดิวอยู่
อ๋อโอเค เอาหน่อยอุ๊ดอุ๊ดช่วยทำหน่อยอุ๊ด
ไอ้อุ้ยมึงเงียบจังวะ
อุ้ยกูทำไม่เป็นเนี่ยโอ้ยไอ้ดำสุยๆป่ะเนี่ย ดำไม่สุยป่ะ
ไม่ใช่
โอ้ยเหม็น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 มึงทำยังไงวะ มึงเป็นพิธีกรยังไงวะ
ให้ช่วยไหมจ๊ะให้ช่วยไหมจ๊ะ
เฮ้ยดูนะไม่ได้ยินเสียงเลย
มึงจะเล่น
โอ้ย
เป็นไอ้อาร์มเหนื่อยเป็นอาร์มเหนื่อย
ไม่มีใครทำอะไรเลยเนี่ย
แม่ง
เดี๋ยวมีนไม่ทำอ่ะ
ไม่ทำบ่อยมีเนี่ย
ติดเล่น
ไอ้
แสดงบอลไม่ยอมบ่อยมี
เดี๋ยวนี้ทำไมแม่ไม่ทำกับข้าวเลยวะ
ไม่ช่วยกูเลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยน
โอ้ อูดี้ตัวเดิม
ขอใจมัน
ได้ดิว
มานี่ดิวต่อดิวต่อนี่
ดิวเป็นไอ้บิ๊ก
โอ้ยดิว
นี่ครับ
กูเป็นจะมีแล้ว
ปกป้อง
ปกป้อง
ไป
เป็นซาบอนเฮ้ยคนสุดท้ายอ่ะ
อย่างนั้นก็มีคนทำทุกคนวะ
เฮ้ยกูว่า2 ทีมันเร็วหน่อย
เฮ้ยสัก5 ทีไหม
เออสัก5 ทีสัก5 ทีดีกว่า
แต่ต้องทำกับข้าวนะ โอเคพร้อม3 2 1
โอ๊ยทำได้เพื่อนว่ะมาเลยมาซาซาต่ออ่ะต่อไปใส่เหี้ยอะไรวะกูไม่รู้
ใส่ใส่ไม่ใช่
ใช่ใช่เขาอยากไปอย่างนี้แหละใส่หมี
มีตัวแก้ด้วย ตัวแก้คนแหลมเลย
มันโค้งกันเหมือนตัว
เฮ้ยมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเว้ย ไอ้เหี้ย ตอนเช้ามามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ยังไงต่อเพื่อน
แล้วทีนี้กูก็ขี่ไปตามมันเหมือนกัน ทีนี้พอมันเลี้ยวซ้ายกูเลี้ยวขวาหากันไม่เจอแล้วจบเลยทีเนี้ย
เหมือนดิ้วนะเหมือนดิ้วนะ
เหมือนดิ้วนะ
มาเนี่ย
เหมือนดิ้ว
เหมือนเป็นดิ้วนะ
แล้วมึงเป็นจะมีเหรอ
มึงเป็นมีแล้วไอ้เหี้ย
เป็นไม่ได้เหี้ย
นี่กูใส่ไข่คุนี่ไข่คุ
ไอ้มินมึงตำดีๆตำไทยใส่ถั่วใส่ถั่วทีหลังนี่หว่าตำไทยอ่ะ
ถั่วนี่
ตำไทยทำยังไงวะไอ้อ้ำมึงรู้วะ
อ้ำ
กูก็รู้นะ
มึงมาช่วยกูหน่อยดิ
โอ้กูไม่เคยตำเลย บ้านกินข้าวแต่เซเว่น โอ้ยไม่เห็น
เดี๋ยวก็ทำอย่างนี้ในคลิปอ่ะ
ไม่กูฟิตเนสนอกคลิป กูไม่ได้ฟิตเนสตรงนี้
เฮ้ยไอ้อุ้ยอย่างหมูยอภาษาเวียดนามอะไรวะ
เหงียนสะดองอื่นเหงียนสะดองอื่น
ไปทางน้ำปลาน้ำตาลหน่อยดิ
แล้ว
มีนเอาแมวไหมจ๊ะ เอ้ยไม่ได้
เฮ้ยมึงลืมปะเนี่ยมึงเป็นไอ้บิ๊ก
ดิวเนี่ยอันนี้ดิวเนี่ย ผมจำได้ป่ะดิว
โอ้ย
ให้ไอ้บิ๊กจับกันเลย
กูอึดอัดจัดเลยตรงเนี้ย
จับกันเลย
กูบอกเลยนะไอ้อูตำ
เป็นไอ้อาร์มอีกแล้ว
กูบอกนะไอ้ที่อูตำมั่วมาก ตายอาร์มต่อ
มั่วไงวะ
มั่วจริงๆมั่วแบบมั่วเลย
เอากูเป็นอู๊ด
ไอ้อูจับต่อ
สบอลแม่งหาว่ากูจับมั่วไอ้เวียดนามตำมั่ว
มั่วเกิน
มึงไม่เคยไปนครสวรรค์ก็เงียบ
เป็นไร
เป็นบิ๊กกี้
เอา
บิ๊ก
กูไม่เสร็จเลย
ตาบอล
เรียบร้อยเลยสัตว์ไม่ต้องแดกกันเลย สบอลมึงจับได้เดี๋ยวมีตัว โอ้โหนิ้วอีกแล้ว
เสียใจเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำสักทีเนี่ยกูเปป้อง
นี่
เหมือนเดิม
กูกลายเป็นเดอะมิน
กูเป็นปกป้อง
เริ่มยัง
เอาเลย
3 2 1
มาเดี๋ยวกูทำเองโอ้โหใครตามมาเนี่ยมันแล่หมดแล้วกูขอทำน้ำใหม่ได้ไหมเนี่ย แดกไม่ได้เลย
มึงใหม่เลย
มีนทำมาเร็วมิน
เละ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 
เฮ้ยไอ้มีนตำส้มตำมีเทคนิคของมึงอะไร
เทคโน
ไอ้ คนอื่นอันนี้อะไรเดี๋ยวส้มตำเสร็จแล้วก็ต้องเวฟของมึงอะไร
โซนิก
มีป่ะมีป่ะ
ไอ้นี่รถไม่คว่ำเนี่ยผงชูรส
เฮ้ยอะไรอ่ะ ผงชูรสอะไร
ผงชูรสไงรถไม่คว่ำ
ไม่มีดิวไม่มี
มึงโคตรสงสารไอ้ดิวอ่ะ ไอ้ดิวมันไม่ ดีนะกูเป็นอาม
เอาแต่แล้วเอาแต่แล้ว แต่แล้ว
โอเค
โดดทีบ
เฮ้ยสมอน
เฮ้ยอะไร
ไม่หมายถึงว่าทีบตัวไอ้ดิวไงกู
อ๋อ
ไอ้อาร์มมึงเดือดไว้มึงเดือดไว้อาร์ม
อะไรเนี่ย
บอกว่าโดนทีมสบอลเลยโอเค
โดดทีบ
ก็นี่ไงสบอลไม่ได้ character นี่กูชอบทีมมึงในคลิปไง แม่งมั่วดีว่ะ
เสร็จแล้ว เมนูแรกเสร็จแล้วครับผมตำไทย
มาดู insert กันให้ตะกล้องมา insert ตรงนี้
ใช่แล้วก็เอามาถ่ายไอ้นี่
ใช่
อะไรเขาพูดกันอยู่
นั่นแหละ
เนี่ย
อะไรวะ
ให้กูไปดีกว่า ให้กูไปดูดีกว่าอย่างนี้
ดู insert สวัสดีครับผมพวกเราโอฮาน่า
นี่เราบอกงี้เลยเหรอพวกเราคือโอฮาน่าเลยเหรอวะ
สมัยแรกเลยยุคแรกไงสวัสดีครับพวกเราโอฮาน่า
จะมาดีกว่าจะมาคนละ
อันนี้ดิวปะเนี่ย
อันนี้ดิวเหรอ
ดิวเนี่ย
ตาบอล
โอ้เป็นตะบอล
ตะบอลจับ
ตะบอลเล่นเลยไม่ออกเลยไปดิว เล่นยากเลยเข้ายังไง
ยากใช่ไหม
เดอะแม่
กับข้าวอร่อย
ตามป่าไว้จะมาตามป่าไว้
มีจับ
อ้าว
โอ้ยคู่หูคู่หู
กูไม่ป้อง
คาแรคเตอร์มึงนี้ทนดึงเสื้อ
กูดีอีกแล้ว
บิกกี้เหมือนเดิม
ใส่หมวกใส่หมวก
นี่ก็เหลือใครอ่ะดิว
ไปยืนมุมนู้นเลย
ยากเลย
ยากเลย
โอเคพร้อมนะคะ3 2 1
ตะบอลทำไงล่ะตะบอลทำไงล่ะ
ตะบอล
ตะบอลทำไง
ใส่อะไรต่อใส่อะไรบ้างใส่พริกอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวมินนะ
ใส่พริกใส่พริกก็พริกหมูไงสตอปปูสตอปปู
เริ่มเงียบแล้วถึงเวลาของกูแล้ว
พุ่ง
เดี๋ยวต่อไปเราใส่น้ำตาล
ตาลปี๊บ
น้ำปี๊บใส่ขาหมูไหม
คากิไหมคากิไหม
เหรอกูเหมือน
คากิเมื่อ
คากิเหรอวะ
สบอยเอาดีๆนะเว้ยให้แดกได้นะเว้ยอ่ะไม่กินเผ็ดนะเว้ย
กูสบอนกูสบอน อันนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยกูทำดีอยู่แล้ว
อันนี้มีนอันนี้มีน
เดมีน
ทำดีอยู่แล้ว
อันนี้มึง
ยังลืมตัวเองหมดแล้วเนี่ย
อามขอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเว้ย
เดี๋ยววันนั้นแม่งเดิน
ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวไปตีแป๊บนึงอ่ะ
กูอยากเป็นตัวเองแป๊บนึงเหมือนกัน
ไอ้เมนจานอร่อยเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันใส่แล้วใส่แล้วเพื่อกูดิมันต้องอร่อยดิวะ
นี่ดิวะ ดิวโอ้โหกำลังจะให้ดิวเล่นเลย กำลังขอแบบหมุนตัวละขำเลย
เดมี่
อ่ะเดี๋ยว ก่อนเอาเป็นบิ๊ก เฮ้ยเอาไปบ้างเว้ย เหงาที่ไหนเลย เหงาจริงเอาไปบ้างเว้ย
เอามา
จริง
เป็นซาบอนอีกแล้ว
ซาบอนนี้
กูนะ ปกป้อง
โอ้เฮ้ยกูเป็นตัวเอง
ไอ้โอ๊ตเป็นตัวเอง ได้เป็นตัวเอง
งั้นกูเป็นอาร์ม
ไม่ต้องเป็นดิว
กูเป็นตัวเองไม่ได้เหรอ
พอบิ๊กเป็นดิวแล้ว
กูเป็นอาร์มกูเป็นอาร์ม
เดี๋ยว
มาเข้าเรื่องหน่อย
เข้ามือละ
โอเคพร้อมนะคะ3 2 1
มาป้องไอ้เดมินทำที่ได้จริงป่ะครับ
โอ้ยของจริงของกูทำขายมา5 ปีแล้ว
คุณรู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวยังไงไม่รู้อะ เล่นคนอื่นมาเยอะ
สับสนแล้วว่ะ
สับสนเอากี้ได้เอากี้ได้เพราะว่ากติกานะครับผม
ใส่แว่นป้องเกือบตาย มองไม่เห็นเลย
อามต้องเอาไว้ตรงนี้ไงไว้ตรงนี้ไง ต้นมันคู่
มันหัวมากเลยตอนนี้ไม่แบบ
ไม่เหมือนครูสมัยเรียนจริงๆนะ มีครูเนี้ยหน้าตาคล้ายอย่างเงี้ย
ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป
ต้อง
เสร็จแล้วใส่จาน
โอเคจบนะสุดท้าย ไม่เป็นไรจับหน้าอะไร
เฮ้ย จานเหรอ
คนละคลิป แต่คนชอบนะขอบคุณทุกคนด้วยที่ชอบคอนเทนต์นี้เหมือนกันว่าโอ้โหสนุกสนานได้เรามานั่งกินดื่มกันได้ดื่มกับศิลปินด้วย
ใช่
โอ้ย ไปหาหมอเลย นี่จะลามไงหรือแพ้มึงสักไอ้
เฮ้ยจัดจานเลยจัดจานเลย
มา ยังไงนะ
เฮียกูเดี๋ยวกูทำเองก็ได้
เนี่ย อะไร เดี๋ยวกูจะเป็นตัวเดิม
สั่งเลยเหรอ
จะเป็นตัวเอง
จะเป็นตัวเอง
ยังไงก็โรยๆไปเหรอ
มึงก็ใส่หมูยอดิ หมูยอเนี่ยบ้านกูชอบเนี่ยเมียกูตำให้ตลอดเลย
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกับเมีย
ทำไมอ่ะ
ออกไปแดกเหล้าเยอะดิ
ถึงว่าชวนไม่ค่อยออกเลยดิ
ไอ้สบอลไปกินใครวะสบอล
สบอลกินใคร
ไปกินใคร
ไอ้อาร์มจื้อดิ
อ๋อ เป็นเรื่องอะไรเงี้ยเป็นเรื่องอะไรเงี้ย
เป็นตัวเองจัดอะ
บอกใคร
จบไปนะ
โอเค เอาไปนะ
มึน
ใส่อย่างนี้ดิใส่อย่างนี้ดิ
ถ้ามึงไม่ใส่มึงมึนปะ
ไม่มึนนะ
มึงสั้นเท่าไหร่เนี่ย
สั้น350
ไม่ใช่เหมือนกัน
เดี๋ยวสั้นแค่นี้
จบคาแรคเตอร์ไหม
เราต้องเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนเถอะเป็นตัวเองกันเถอะ
เป็นตัวเองนะ
ดิวขำตายแล้ววันนี้ นี่เป็นตัวเองยังดิวเป็นตัวเองยัง
เป็นตัวเองละ
กูเห็นมึง
จริง
ตัวอย่างนี้
ไม่มีใครสามารถปลอมตัวมันได้
แม่งอาจังหวะแปลกมากมาโอเคจบแล้วนะครับผมกับ2เมนูนี้เดี๋ยวจะมาชิมมันท้ายคลิป ไปดู มาชิมกันนะจ๊ะแล้วก่อนชิมไปก่อนบอกก่อนว่าช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่ด้วยใกล้ถึงปีใหม่นะครับผมปีมังกรหรือว่างูใหญ่นั่นเอง นะครับผมก็ขอให้สุขีสุขขังสุขารังสุขาใจกันไป นะจ๊ะร้านไปมีใครอยากอวยพรคนไหม
ดิวมีเยอะเลยดิวเตรียมมาเยอะ
ครับผม มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกสาวที่โชคดีจะได้เลยดี จิ้มจุ่มมังกรทอง
นี่แหละคำอวยพรจากดิว
ครับผมอวยพรแล้วครับ
ดีไม่ปีป่องช้า แต่ออกก็พูดไปเรื่อย
ป่องช้าครับผมอะไรกันขอให้ปีหน้าทุกคนที่คิดอะไรไว้ให้สมหวังสมปรารถนาครับให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับ
ปีอะไรนะสบอน
ปีโป้ปีโป้
ให้มีปีโป้ทุกครัวเรือน
คนอื่นไหมครับ
ครับผมก็ได้ครับขอให้ทุกคนนะครับปีหน้านะครับมีเงินมีทองเข้ามาเป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับแล้วก็
ถ้ามีอยู่แล้วอ่ะถ้ามีถึงอยู่แล้วครับ
ถ้ามีถึงอยู่แล้วก็ไม่เอาละแค่นี้แหละพอ
เอาจริงเหรอมันไม่เยอะไปกว่านี้เหรอ
ไม่ให้
เฮียงก
เขาจะมีเพิ่มก็ไม่ได้
พรอะไรวะเนี่ย
ให้พรนาทีแม่งพรกั๊กไอ้
ล้อเล่นล้อเล่นมีเพิ่มได้นะครับถ้ามีเพิ่มก็ขอให้มีเพิ่มขึ้นไปอีกสัก 30-40 เท่าไปเลย
โอ้ยเยอะ
ก็ให้เยอะเกิน
เยอะเกินไป
ยังไงก็สุดท้ายก็แวะมาร้านอุดิรุตพันได้นะครับ
มา
กลับมาไทยอินครับ
วนเข้าร้าน
ตอนนี้รายรับรายจ่ายนี่ 3-4 เท่าเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เพิ่มขึ้นนะลดลง พูดบอกร้านเปิดเยอะ
ร้านเปิดเยอะจัดเลยกูไม่รู้จะขายใครเลยตัวเองหมดทุกวันนี้
แต่ก็มีลูกค้าอยู่แล้วก็อยากมีลูกค้าเพิ่มด้วย
ถูก
เห็นติดประกาศอยู่หน้าร้านรับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
ใช่โอ้ยกูรับสมัครจริงจังเลย
บิกกี้น้อง นิดนึงได้
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ปีใหม่น่าจะไปเที่ยวกันเยอะ
ใช่
ก็ดูแลสุขภาพด้วยฮะ อย่าเที่ยวจนลืมร่างกายตัวเอง
ปกป้อง
ขอให้มีเงินทองร่ำรวยแต่สิ่งสำคัญกว่าเงินทองนั่นก็คือสุขภาพ
เนี่ย พอเป็นผู้ใหญ่แล้วเสียงแหบเลย
ไม่มันไม่มีสุขภาพอยู่ อวยพรสุขภาพอยู่แล้วก็ไอ
สำคัญกว่าสุขภาพนั่นก็คือความสุข ให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งอะไรที่มันง่ายๆ เช่นช่องโอฮาน่าครับผม
ปิดท้ายสวยๆกับลุงซาเราเป็นผู้ใหญ่สุดๆแล้วนะ
แก่สุดในนี้ละ
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนนะครับผม
เสียงหล่อขึ้นมาเยอะ
พอจริงจังแล้ว
เอ๊ะเสียงมา
ไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือปีไหนๆปีต่อๆไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตายกันไปข้างหนึ่งขอให้มีความสุขตลอดไป
โอ้โหความสุขสำคัญที่สุด
ใช่สำคัญที่สุดสุขภาพจิตดีสุขภาพร่างกายดีและเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
เดี๋ยวเราให้คนดูทางบ้านอวยพรเรา
ครับ
3 2 1
มีคนด่ากู
ยัง อวยพรดี
หูดีเอา1 2 3
อันนี้เอาจริงนะต้องอวยพรจริงนะ นี่ให้เวลานะอวยพรจริงนะ
เอา1 นาทีเลยเหรอเขาอวยพร30 วิได้ไหม
30 วิแล้วกัน30 วิแล้วกัน
ตาลปัดมานั่งเลยปะล่ะ
เสร็จแล้วล่ะเสร็จแล้วล่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมแล้วเราก็ประมาณ7 ล้าน sub แล้วมั้งนั่นเนี่ยน่าถึงแล้วมั้ง
ไม่แน่หรอก
มันมาค้างตรง6 ล้าน 9 ล้าน 9อยู่แค่เนี้ย
6 ล้าน 9เนี่ย
ช่วยกันหน่อย
ช่วยเป็นของขวัญปีใหม่ให้เรา
ใช่ใช่
มาชิมกันดีกว่าตามนี้ไอ้ถาดนี้ทำตำมั่วมาก
แปลก
แบบ
นี่แหละตำมั่ว
ทำไมปูอัดสีมันดูปลอมจังวะ
ปูอัดทำจากอะไร
ทำจากเนื้อปลา
เนื้อปลา
ทำไมเลือกปู
คนชื่อปูเป็นคนทำ
ปวดทำจากปลาใส่
คนที่ปูเอาปลามา
คนที่ปูเป็นคนเอาปลามาอัด
อ๋อวันนี้ปูอัด
ดีนะไม่ชื่อไก่ ให้มันงงกว่าเดิม
ปลาชิมตามป่าดีกว่าอุ้ย ผมเดียวแรง
ลองทำป่าลองทำป่า
ตำป่าดู
ไอ้อู๊ดกินได้ไหมเนี่ยผักเต็ม
เฮ้ย ตะบอลนี่ใส่มะละกอไหมเนี่ย
ใส่ ตำป่ามาเน้นเครื่องเคียงเยอะ
มาเลยตะบอลเลย
อร่อยนะ
ติดหวานไม่แต่อร่อยเลย
ว่าไม่ติดหวานเราบ้อง
อะไร
ติดเล่นไปหน่อย
ติดเล่นว่ะ ไม่งั้นอะไรกว่านี้เขาตำจริง
อันนี้กันนะ ลงน้ำไปเดี๋ยวก็ไปกินกันต่อเดี๋ยวนี้ก็จัดนี่กันด้วย นั่งกินน้ำตำกันแล้วว่าไป
ใช่เมื่อปีที่แล้วเราลงคลิปอะไรวะไอสลับนี่ป่ะให้เด็กๆมาทำป่ะแล้วเราไปอยู่ข้างหลังป่ะใช่ไหมของปีที่แล้วอ่ะ
สลับขั้วสลับขั้วโอ้โห700,000 วิวอ่ะ
ผ่านปีนึงนะ
ร้านอยู่ที่ร้าน
ร้าน
เฮ้ยร้านอยู่
อันนั้นสลับน้องมานี่เราสลับคาแรคเตอร์
เออว่ะ ไอเนี่ยอาโบจะมาอะไรไม่ใช่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
เดจา
บู
อาโบจะมะมาจากไหน
เล่นเรื่องไปไม่เป็นเลย
ไลค์แชร์ก็ได้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมเสื้อสวยที่หน้าช็อปแล้วกันนะครับผมตอบช้าตอบเร็วก็อย่าด่ากันละกันนะครับผมกำลังพัฒนาเกิดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้อัดมาเล่นอย่างนี้อีกแล้ว กลางวันให้แม่นั่งเล่นไพ่เหรอ TikTok ก็ยังมีอยู่นะผมเป็นคนหน้าก๊อปปี้นะครับผมสนุกสนานกันไปกับคอนเทนต์ original ของเรา แล้วอนาคตก็จะมีคอนเทนต์นี้ไปเรื่อยแล้วก็ดาราที่จะเข้ามาเล่นอยู่กับเกมการ์ดโอน่า
เป็นโอน่าบ้าพลังนะ
มากหน้าหลายตามากหน้าหลายตา
อย่างเปิดดิวปีแรกเนี่ยใครมาเลย
เลนนะครับผมจากเกาหลี
พี่เลนเหรอ
ได้
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้เขาเลิกฮิตไปนานแล้ว
เอาอะไรมาใหม่ๆวะ
แล้วมีใครอีกมีใครอีก
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดธงชัย
ใช่เฮ้ยติดต่อไปแล้วแต่เขาไม่รับโทรศัพท์
ทำไมเราไม่เปลี่ยนบ้างวะเปลี่ยนแบบ
Google
ฉีกๆบ้างอะนักการเมืองมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากมาเหมือนกันน่ะ
เอาพิธามาไหม
ทีมพิธา
เจาะฟังไหนดีกว่า นักร้องนักแสดงอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็หาจังหวะไปนะยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พิมพ์มาให้คอมเมนต์มาเอาอยากให้พาใครมาก็
แมว
คิดว่าพามาง่ายขนาดนั้นเลยไง
แมวคอมเมนต์เนี่ย
เป็นไอเดีย
เดี๋ยวเราเลือกเองแล้วเลย
ช่างแม่งช่างแม่ง รอดู
หรือไม่ก็ให้คนดูแหละไปหาเขาเลยแล้วก็บอกเลยว่ามาเล่นโอน่าหน่อย
แล้วไปหาป้านงส้มตำทำไงอ่ะ
มาหาคนที่มีชื่อเสียงหน่อยเอาใครมานั่งก็ไม่รู้อีกนะป้านงไหนไม่รู้
พูดไปเรื่อย
โอเคยังไงก็ขาดไปได้เพราะว่ามันปีใหม่ด้วยนะครับผมพูดพร้อมกันนะผม3 2 1
สวัสดีปีใหม่
พ่อกับแม่
สวัสดีปีใหม่หัวพ่อไง
อยู่ที่อู
พูดแต่เฮงเฮงเฮง
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกลิไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิ